หลายคนกำลังจับตามองคนที่เข้ามาดูแลลิลลี่เหงียนในฐานะผู้จัดการส่วนตัวคนล่าสุดว่าเป็นใครมาจากไหนไว้วางใจได้หรือเปล่าบอกเลยดีกรีไม่ธรรมดาเคยถูกอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ฟันธงว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าแม่สื่อเทียบติ๋มทีวีพูล ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยเป็นใครมาจากไหน พี่เดซี่เองค่ะ เจรินาธรศิริวลัยพักชื่อเดิมสมชายเล็กน้อย อยู่ในวงการสื่อมาร่วมร่วมสามสิบปีแล้ว เริ่มต้นจากการเป็นนักข่าวตัวเล็กตัวเล็กนี่แหละทำนิตยสารวัยรุ่นจากนั้นก็มาทำข่าวละครเฉพาะกิจทำข่าวหนังเพลง เมื่อก่อนนักข่าวจะแยกเป็นสายสายสายละครสายหนังสายเพลง จนได้มาร่วมทีมทำนิตยสารปาปารัสซีฉบับแรกของเมืองไทย เป็นนักข่าวปาปารัสซีคนแรกของเมืองไทย Gossip Star เป็นลูกน้องมือขวาของแก้วพรีเมียร์นักปั้นมือทองในยุคนั้น เป็นคนปั้นอ้ำพัชราภา นุ่นวรนุช ตั๊กบงกช และดาราช่องเจ็ดอีกหลายคน พี่เดซี่เริ่มต้นจากการเป็นนักข่าวจากนั้นตำแหน่งก็ขยับสูงสุดเป็นบรรณาธิการบริหาร Gossip Star แล้วก็ลาออกมาเปิดบริษัทของตัวเองทำสำนักข่าวที่มีนิตยสารบันเทิงเยอะที่สุดในประเทศไทย